กินกับโกครับตอนนี้ผมบุกนครศรีธรรมราชมีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้โกบอยมาลองชิมร้านคิงข้าวต้มปลาร้านนี้จะอยู่ตรงซอยราชดำเนิน 58 ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นข้าวต้มปลาระดับพรีเมียมใครถ้ามีโอกาสแวะเวียนมานครศรีธรรมราชต้องมาชิมร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไงตามผมมาครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรพอกลับภาคใต้อยู่บ่อยๆก็มักจะเจอร้านเด็ดอยู่เสมอร้านนี้มีชื่อว่าคิงข้าวต้มปลาที่เปิดมาแล้วกว่า2 ปีด้วยกันแต่ทำเป็นเล่นไปข้อมูลที่ผมได้มาเขาเปิดมา2 ปีก็จริงแต่ว่าเขาพัวพันเรื่องอาหารมานานแล้วเขามีสโลแกนอยู่ว่านึกถึงปลานึกถึงคิงว่ากันด้วยเมนูแรกดีกว่าปลาเก๋าปลาชาในราคา320ตัวเนื้อปลาเขาจะมีความพิเศษที่ใช้ไซส์ขนาด5 กิโลขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นไซส์ขนาดนี้คุณสบายใจได้เป็นเนื้อปลาทะเลจริงๆไม่ใช่เนื้อปลาเลี้ยงด้านจานนี้เขาเรียกว่าผัดกะหล่ำปีกระบอกหลาในราคา100 บาทที่เขาเป็น signature ของทางร้านรสชาติถ้าเกิดใครกินแล้วจะรู้สึกได้แล้วว่ามันมีความกลมกล่อมเพราะตัวกระบอกหลานั่นเองทำไปเล่นไปกินมันจะคล้ายๆกะปิเขาไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นมาเลยครับส่วนจานนี้เขาเรียกว่าผัดฟัวกาแห่งท้องทะเลหรือผัดตับปลาเก๋านั่นเองราคา280 บาทเขาจะใช้ตัวปลาเก๋าไซส์ใหญ่ๆใช้ตับกับกระเพาะทำเป็นเล่นไปกินไปไม่มีความคาวเอาซะเลยรสชาติถือว่าดีเลยครับใครมาต้องสั่งเมนูนี้ครับอันนี้คู่ควรจริงๆเล่นเอาเหงื่อหัวล้านแตกเลยทีเดียวและนี่คือซาซิมิปลาช่อนทะเลในราคา200 บาทความเจ๋งของทางร้านเขาจะใช้ปลาของชาวบ้านที่ไปตกมาซึ่งเขาเรียกว่าผ่านการอิเคจิเมะหรือไล่เลือดออกนั่นเองมันจะไม่มีความคาวคุณเชื่อไหมเนื้อมันจะมีความหวานไปเรื่อยๆแล้วก็พอกัดไปแต่ละอย่างมันจะมีความกรึบกรึบออกเลยว่าเมนูนี้ไม่มีทุกวันนะครับส่วนชุดนี้เขาเรียกว่าหม้อไฟปลาเขาจะให้ปลาเก๋ามาชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ใส่หัวแล้วก็กระดูกด้านปลาก็จะมีปลาเก๋ามุกแล้วก็ปลาโฉมงามตระกูลเดียวกับปลากระมงและความเจ๋งของร้านนี้ตัวน้ำซุปเขาทำจากกระดูกปลา 100% และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่ไม่ได้มีความเค็มมากซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเพราะเขาพิถีพิถันในการทำตลอดกระบวนการเพราะฉะนั้นตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวปลาถือว่าเขาทำมาดีเลยคุณผู้ชมครับผมขอให้ร้านนี้เป็นยืนหนึ่งเรื่องข้าวต้มปลาในจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เจ้าของร้านฝากร้านหน่อย
ร้านอยู่ตรงถนนราชดำเนินครับ
ครับ
หรือว่าตั้งแมปมาที่ราชดำเนิน 58 หรือว่ายากไปก็ตั้งหมุดที่โรงแรมอเวนิวเรสซิเดนต์ขับมาปุ๊บเจอเซเว่นตรงข้ามกับร้านผมเลยครับ
ถ้ายากไปอ่ะ
ก็ตั้งที่วัดเท้าโคตรครับ
วัดเท้าโคตร
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบริเวณเท้าโคตร
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมง
4 โมงถึง 5 ทุ่มครับครัวปิด 4 ทุ่มครึ่งครับผม
ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้ที่
097 962 3551 ครับ
การันตีความอร่อยโดยกินกับโกครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับโกครับ
โอเครู้เรื่องเจอกันรอบหน้าภาคใต้กินกับโกไปก่อน